ประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้ง คือเงินของผู้สมัครที่ได้ใช้จ่ายไปเพื่อการเลือกตั้ง รวมถึงบรรดาเงินที่บุคคลอื่นได้จ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทน และทรัพย์สินที่บุคคลอื่นได้นำมาให้ใช้ หรือยกให้โดยไม่คิดค่าตอบแทน ทั้งนี้ผู้สมัครแต่ละคนจะต้องใช้จ่ายเงินในการเลือกตั้งไม่เกินจำนวนที่กำหนด ซึ่งในการเลือกตั้งท้องถิ่นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะเป็นผู้กำหนด เมื่อการเลือกตั้งสิ้นสุดผู้สมัครจะต้องยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งพร้อมทั้งเอกสารที่เกี่ยวข้องหากไม่ดำเนินการจะเป็นความผิดตามกฎหมาย ซึ่งประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่สาม กำหนดไว้ว่า ประเภทค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น กำหนดไว้ดังนี้ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการสมัครรับเลือกตั้งได้แก่ค่าสมัครรับเลือกตั้งและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสมัครรับเลือกตั้ง สอง ค่าจ้างแรงงานได้แก่ค่าจ้างผู้ช่วยหาเสียงค่าจ้างในการปิดป้ายโฆษณาหาเสียงค่าจ้างแจกใบปลิวแผ่นพับรวมทั้งค่าจ้างแรงงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง และไม่มีพฤติการที่ส่อไปในการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง สาม ค่าจ้างทำของได้แก่ค่าจ้างทำเสื้อแจ็คเก็ตหมวกเสื้อยืดหรืออื่นๆสำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นและผู้ช่วยหาเสียง สี่ ค่าโฆษณาในสื่อต่างๆได้แก่ ค่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆค่าผลิตสื่อเพื่อการออกอากาศ รวมถึงค่าโฆษณาอื่นที่เป็นการกระทำเพื่อการหาเสียงเลือกตั้ง ห้า ค่าจัดทำป้ายเอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่ใช้ในการโฆษณาหาเสียง หก ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือค่าบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่เว็บไซต์โซเชียลมีเดีย ยูทูบ แอปพลิเคชัน อีเมล เอส เอ็ม เอส หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภท เจ็ด ค่าจัดซื้อหรือเช่าวัสดุและอุปกรณ์สำหรับใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง แปด ค่าเช่าสถานที่และค่าตกแต่งสถานที่ได้แก่ ค่าเช่าสำนักงานเพื่อเป็นศูนย์รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ค่าเช่าสถานที่เพื่อปราศัยหาเสียง เก้า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้แก่ค่าเช่าหรือค่าจ้างเหมารถยนต์เรือยนต์หรือยานพาหนะอื่นๆค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่าเช่าที่พักเพื่อการหาเสียงเลือกตั้ง สิบ ค่าสาธารณูปโภคได้แก่ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาค่าโทรศัพท์ค่าบริการทางไปรษณีย์ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง สิบเอ็ด ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ช่วยหาเสียงได้แก่ค่าอบรมค่าอาหารและเครื่องดื่ม สิบสอง ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้ว ทั้งนี้ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ควรทำการศึกษารายละเอียดของประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบ เพื่อประโยชน์ในการจัดทำบัญชีรายรับและรายจ่าย ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสอง ที่บัญญัติไว้ว่า ภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันเลือกตั้งผู้สมัครต้องยื่นบัญชีรายรับและรายจ่าย ในการเลือกตั้งพร้อมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนตามความจริงต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดของประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ